All right, MMA 61.2 kilograms. Our first fighter here, fighting out of the black corner. 34 years of age, standing 170 centimeters tall. Coming into this fight with a professional fight record of 15 fights, 13 wins. Please put your hands together for Big Game Nattakorn Rattanachot. Big Game Nattakorn fighting out of Raw BJJ from Thailand. And his opponent fighting out of the red corner, he is 19 years of age, standing 170 centimeters tall, with a professional fight record of 7 fights, 4 wins and 3 losses. Please put your hands together for Sohib Roshan from Iran. Sohib Roshan from Iran, fighting out of the red corner. และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการกองพลลบเมฆ
เริ่มมาในยกที่1ครับ สำหรับฝ่าย แดงนะครับจากประเทศอิหร่านโซบิบโลซานนะครับ
ของเรานี่เป็นนักสู้จากสงขลานะครับ34 ปี ร่างกายนี่ยังกำยำแข็งแรงนะครับ34
ถือว่าฟิตซ้อมมาทุกวันครับ
อายุนี่ต่างกันโอ้โหหลายปีเหมือนกันนะครับ34 กับ 19
จากเกมเดินก่อนเลยครับ ชื่อเล่นชื่อเกมอ้าวโดนเลยครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้โหจับเร็วเลยฮะโอ้โห
โอ้โห
เพลินๆนะ
30 วินาทีครับโอ้โห
จบเร็วมากฮะ
ณัฐกรครับ เจาะยางเข้าไปครับ ร่วงเลยครับ
เมื่อกี้น่าจะโดนตรงข้อพับเข่าพอดีเลยนะ
ใช่ครับ โซบิโบรซานครับนักมวยวัย19 ปีโอ้โหนี่ครับโดน
Fight number one here has ended. 32 seconds into round number one. We have a winner by way of TKO from the black corner, Thailand, Big Game ณัฐกร ยินดีด้วยนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าน่าจะเป็นการน็อกที่เร็วที่สุดของ Legend FC หรือเปล่านะฮะ นี่ต้องเช็คข้อมูลครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามาแบบพร้อมจริง ๆ ครับ จัดเต็มตั้งแต่วินาทีแรกจริงๆฮะสำหรับณัฐกรครับ ยินดีด้วยนะครับกับบิ๊กเกมครับสำหรับผู้ชนะของเราครับจะเชิญไปที่backdrop นะครับผมเพื่อที่จะรับเหรียญรางวัลนะครับผมและท่านที่ให้เกียรติขึ้นมามอบเหรียญในคู่แรกนี้นะครับผมเป็นนายอำเภอเมืองหัวหินนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคุณพลกฤษพวงวลัยศิลป์ครับ ใครที่เคยดู Legend FC นะฮะก็จะทราบกันดีว่าเหรียญของผู้ชนะก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะฮะ หลวงปู่ทวดนะครับผมขนาด 6 นิ้วนะฮะลงเสกเรียบร้อยครับ เป็นที่ต้องการของหลายๆท่านเลยนะฮะ